สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำอะไรเอ่ย อันนี้อะไรคะ ข้าวเหนียว แช่ดอกอัญชันนะคะ แช่ไว้1 คืน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำออกนะคะ น้ำดอกอัญชัน แล้วก็จะไปนึ่งร้อนๆนะคะ วันนี้จะทำข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะ ต่อไปจะนำข้าวเหนียวไปนึ่งค่ะ อ้าว ต่อไปเรามาสวนมาเก็บดอกมะลินะคะ มะลิมีหลายชนิด 8 ต้น ทั้งมะลิลาและมะลิซ้อนนะคะ เราจะนำไปแช่น้ำกะทิ ที่จะโรยหน้าข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ จะเก็บมะลิลานะคะ มะลิลาจะมีกลิ่นหอม นี่นะคะมะลิลา เก็บไปโรยหน้าน้ำกะทินะคะ นี่นะคะมะลิลา หอมชื่นใจนะคะนี่หอม ต่อไปเราเอาข้าวเหนียวมานึ่งในหวดนะคะ ใช้ฟืนนึ่งค่ะ สีสวยงามเลยนะคะ เอาฝาปิดไว้ เดี๋ยวจะเอาฝาหม้อมาปิดตรงนี้ไว้นะคะ เครื่องที่ทำข้าวเหนียวมะม่วงก็มีกะทิกล่องนะคะ น้ำตาลทรายแดง แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ แล้วก็มะม่วงสุก บ้านเราใช้มะม่วงแรดนะคะ มีหน่อด้วย นี่นะคะ สุกธรรมชาติ ไม่ได้บ่มแก๊สนะคะ นี่นะคะ ก่อนอื่นเราก็ข้าวเหนียวนึ่งอยู่นะคะ เราก็มาเตรียมทำน้ำกะทินะคะ เพื่อจะคลุกกับข้าวเหนียวนะคะ ขนาด 250 ml นะคะใช้กะทิ1กล่องเลย หลังจากนั้นก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้ กะประมาณ เราจะทำไม่หวานนะคะ เพราะเราหวานมะม่วงอยู่แล้ว 4 ช้อนชา 5 6 7 8 ประมาณ 8 ช้อนชา หรือ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปคนไปตั้งเตาไฟนะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะ ข้าวเหนียวเรานึ่งมาร้อนๆนะคะ จะแบ่งบางส่วนไว้รับประทานกับอาหารคาว บางส่วนจะไว้ทำขนมเท่าที่จะกินนะคะ ของครอบครัวเรามี 4 คน พอแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ พ่อบ้าน กะทิกับน้ำตาลเมื่อกี้เราลืมใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือสักครึ่งช้อนชา เพิ่มความแหลมของรสชาตินะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ตั้งเตาจนกะทิเดือดนะคะ แล้วก็ค่อยไปคนกับข้าวเหนียวร้อนๆเมื่อกี้นี้นะคะ จนน้ำตาลละลายหมดและเดือด ระหว่างรอกะทิเดือดนะคะ เราก็มาเตรียมมะม่วงไว้ก่อนนะคะ มะม่วงสวยๆ ล้างสะอาด <coughs> เราจะปาดทั้งเปลือกนะคะ ไม่เอาผ่าครึ่ง ดันให้ติดกับเมล็ดเลยนะคะ ผ่าครึ่ง หลังจากนั้นก็ได้แบบนี้นะคะ สวยงามมาก หลังจากนั้นก็กรีดเป็น 4 ส่วนนะคะ กรีดตรงกลางเบาๆ แบ่ง 4 นะคะ แบ่งสี่ตามแนวยาวนะคะ หลังจากนั้นก็ซอยขวาง อย่าให้เปลือกขาดนะคะ ประมาณ ให้เป็นลูกเต๋า แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ลองปลิ้นดูนะคะ ว่าสวยหรือยัง สวยงามเลยนะคะ <coughs> แบบนี้นะคะ เตรียมไว้เลย อันนี้นะคะ วางรอไว้เลยนะคะ <coughs> มาดูกะทิกันเลยนะคะ เดือดแล้วนะคะ หลังจากนั้นจะนำไปผสมกับข้าวเหนียวร้อนๆของเรานะคะ ที่นึ่งเสร็จแล้ว ตามมาเลยค่ะ เทไปเลยนะคะ เทให้ทั่วเลย หม้อดำนะคะ ใช้เตาฟืนค่ะ หลังจากนั้นใช้ทัพพีไม้หรือทัพพีที่ไม่คมนะคะ คน คนเบาๆ อย่าให้เม็ดข้าวหักหรือแตกนะคะ คนเบาๆ แล้วก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ 15 หรือ 15 นาทีนะคะ เพื่อให้ข้าวเหนียวกับกะทิเข้ากันได้ดีนะคะ 15 หรือ 20 นาทีก็ได้ เพื่อจะได้เข้าเนื้อนะคะ กะทิจะได้ซึมเข้าไปข้างในทั่วถึงนะคะ ครอบทิ้งไว้นะคะ ต่อไปเรามาเตรียมหัวกะทินะคะ ใช้กะทิครึ่งกล่อง ที่เราแช่ห้องฟิตไว้เหลือจากขนมคราวที่แล้วนะคะ กับแป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ หรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ และน้ำเปล่านะคะ เอาน้ำเปล่าใส่ด้วย พอประมาณ ละลายแป้งก่อนนะคะ คนให้ละลายในน้ำ เวลาไปตั้งไฟจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ละลายแป้งให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็แป้งละลายแล้วค่อยเอาไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะคะ คนให้เรียบร้อยเลย หลังจากนั้นเอาไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟให้พอเดือด ไม่ต้องถึงกระแตกมันนะคะ ตั้งไปเรื่อยๆจนเดือดนะคะ ต่อไปเรามาคั่วถั่วเหลืองกันนะคะ ถั่วเขียวผ่าซีก นำถั่วไปล้างน้ำให้สะเด็ดน้ำนะคะ ใส่กระชอนล้างน้ำและผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นก็เอามาคั่วนะคะ คั่วไฟอ่อนๆ จนถั่วกรอบนะคะ แล้วค่อยเอาไปโรยหน้าข้าวเหนียวมะม่วงของเรานะคะ อ้าว มาดูกันนะคะ 20 นาทีผ่านไป เป็นไงบ้างเอ่ย นี่นะคะ สวยงามไหมคะ หลังจากนั้นเราจะจัดใส่จานกันนะคะ อันนี้ถั่วไปคั่วมาแล้ว ดอกมะลิจากสวนปลอดสารพิษ อันนี้กะทิโรยหน้านะคะ มาจัดกันเลยค่ะ จะลองจัดใส่ถ้วยดูนะคะ เอาถ้วยเล็กๆ จะได้ไม่อ้วนนะคะ ใครชอบเยอะก็ใช้ถ้วยเยอะนะคะ จะจัดใส่ถ้วยเล็กๆดูนะคะ จัดข้าวเหนียวลงถ้วยนะคะ กดให้พอแน่นเป็นถ้วยนะคะ นี่นะคะ เราจะคว่ำลงจานนะคะ ทานน้อยๆดีไหมคะ หลังจากนั้นก็โรยหน้าด้วยกะทินะคะ โรยหน้าด้วยกะทินะคะ หลังจากนั้นก็จะโรยด้วยถั่ว แต่งหน้าด้วยถั่วกับดอกมะลินะคะ ถั่วคั่วกรอบๆนะคะ หลังจากนั้นก็เอามะลิล้างสะอาดนะคะ ปลอดสารพิษ วางลงไปข้างๆ นี่นะคะ แล้วก็หอมชื่นใจนะคะ แต่งตรงหน้านิดนึง แต่งสัก2 ดอกดีไหมคะ ประมาณนี้นะคะ น่ากินไหมคะ ต่อไปเราก็จะไปชิมกันเลยนะคะ ไปชิมที่สวนหน้าบ้านนะคะ ตามมาเลยค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ นั่งชมวิวที่สวน ชิมไปด้วย ชมสวนไปด้วย นี่ดอกโมกนะคะ อยู่ข้างหลัง เอาตรงไหนดีเอ่ย เอาด้านข้างเนาะ ชิมแล้วก็เดี๋ยวแบ่งมาใส่กับมะม่วงนะคะ นี่นะคะ อร่อยไหมเอ่ย หวานเล็กน้อย มัน เค็มนิดหน่อย อร่อยค่ะ ชิมอีกคำนะคะ มีถั่วด้วยนะคะ ได้เคี้ยวถั่วกรุบๆนะคะ มันดีอร่อยค่ะ ต่อไปจะกินมะม่วงกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงกะทิเล็กน้อยนะคะ ทานกันนะคะ อร่อยค่ะ สุดยอดเลย ทั้งสวยทั้งมัน ชมตัวเองนะคะ กรุบกรึบกรุบกรับ อร่อยมาก ทำรับประทานเองนะคะ ถูกดี ไม่ต้องไปซื้อเขาจานละ100 กว่าบาทนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ชมสวนต่อ ทานเหลือนะคะ